ข้างหลังนิ่งนะเพลงตั้งแต่แรกเพลงตั้งแต่แรกนะครับ ไปแล้วเตะไปหนึ่งมา ไป คัด
มันเป็นเหมือนมีความหวังอะไรเงี้ยพี่เพราะงั้นพี่เป็นตัวแทนของความหวังของการมีครอบครัวอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมาผมพยายามนึกถึงสังคมบ้านเมืองตอนนี้เนี่ย
เบื้องหน้าไปนู่น
ลูกสาวเราจะโตขึ้นมาใน
เบื้องหลังมานี
สังคม่แบบไหนเศรษฐกิจในแง่ของเรื่องโรคระบาดในยุคสมัยนี้เศรษฐกิจการศึกษาและการเติบโตไปของลูกมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าหลายคนเป็นกังวลมากว่าจะเป็นยังไงดีแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงของ Slot Machine ครับที่แบบจะให้กำลังใจอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมเลยใช้ตัวแทนของการได้รับหลักกำลังใจจากการฟังเพลงนี้เป็นเหมือนให้เหมือนกับว่ามีแสงอะไรบางอย่างลอยอยู่บนท้องฟ้าพี่แล้วทีนี้เราก็แค่เงยหน้าขึ้นไปมองมันแล้วทีนี้เราอาจจะแค่ค่อยๆยิ้มออกมาไม่ต้องยิ้มออกมาเวอร์ครับแค่ให้รู้สึกว่ามีความหวังอะไรเงี้ยโดยเห็นว่าเป็นครอบครัวนี้เรารู้สึกว่าอ๋อมันยังมีอนาคตที่แบบน่าจะเป็นไปได้สำหรับครอบครัวของเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
มีเด็กแสบตา
ไม่ต้องปรับสองอย่าง
อะไรพี่
พอเปิดปุ๊บแล้วก็มันมี speed ตกใจ
มึงเห็นอะไรปะ มึงมีภาพอะไรปะ
ไม่เห็นกูเห็นในหัว
เออนั่นแหละมึงเห็นเป็นภาพอะไร มันมึงต้องเชื่อมันต้องไม่ค่อยเชื่อ
มึงไม่ค่อยเชื่อมัน
มันดูเหมือนมึงมองแบบ ไอ้เหี้ยอยากย้ายบ้านกูเต็มเลยอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่านั้นอ่ะ
มันเป็นความหวัง จากการสิ้นหวัง
เป็นไงบ้างครับหลังจากถ่ายเสร็จแล้ว
โอ้วันนี้ก็สุดยอดมากเลยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนปกติเขียนแต่โปรแกรมเมอร์ตัวจริง
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณครับ
อย่าให้ไปเอาพุงปล่อยออกมาเออ พร้อมแล้วไป ก้มต่ำดู ก้มต่ำดูก้มต่ำดูเฮ้ยนี่อะไรวะ เอาค่อยๆยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นแล้วมองขึ้นฟ้า โอ้โหสวยงาม โอเคคัด
ป้าน้อยได้เลยนะครับป้าน้อย
ครับ
และ action ครับป้าน้อย
แปะ
2 3 1ทีนี้ป้าน้อยค่อยๆถอยหลังไป
ดีมากอ๋อ
ตรงนี้แถวๆนี้ป้าน้อยยืนแถวๆนี้ และ มองไปรอบๆร้านมองไปที่ชั้นสีน้ำเงินตรงนี้ มองไว้ มองไปที่ขวดเหล้าสีขาว และมองตรงนี้ไว้ นะครับ หันไปมองรอบทางซ้ายตัวเองครับซ้ายตัวเอง แถวๆนี้ และไฟ step ที่1มา เฮ้ย ป้าน้อยเกิดอะไรขึ้นในร้านเนี่ย มองมาทางนี้มองที่มือผม มองมาที่มือผม ด้วยความสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆไฟร้านเราก็กระพริบ มองช้าลงนิดนึงครับป้าน้อยและไฟ step ที่3มา และป้าน้อยค่อยๆมองสูงขึ้นมองตามเครื่องนี้เลยนะ มองสูงขึ้นมองไว้และยิ้มไว้ และค่อยๆมองสูงขึ้น ยิ้ม ถอย มองค้างไว้นะครับป้าน้อย ป้าน้อยชี้มือซ้ายขึ้นมาที่เครื่องนี้ และมองไปที่เครื่องนี้ครับ ขึ้น ดียิ้มไว้ โอเคครับ เยี่ยมครับป้าน้อยครับ พี่โชคขอน้ำให้ป้าน้อยหน่อย
อยู่แล้ว เผื่อพี่ป้อม มองไปรอบๆมองไปรอบเสร็จปุ๊บหันมาเห็นบางอย่างตรงเนี้ย ก็ค่อยๆมองฟ้าระหว่างค่อยๆเงยหน้าเนี่ยค่อยๆยิ้มไปด้วย
ยิ้มร้อยเลยป่ะหรือว่าก็
จาก0ไปถึง100ช้าๆค่อยเงย
รูปเราควรที่จะแบบกอดไหมหรือว่าแค่ถือแบบ
ถือไว้อย่างนี้ถือไว้อย่างนี้
นี้ใช่ไหมโอเค
เรากินข้าวด้วยกันทุกเย็น ฉันจะคอยกอดเธอ อีฟ คนที่เราได้พูดถึงมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อไปแล้ว เราคงต้องเหงาเพราะไม่มีอ้อมกอด แล้วมันสายเกินไปแล้ว ไฟมาอ๋อ
มองทางขวาบ้างครับ
มา อ้อมมาได้ เร็วเลย ดีดีพี่มัดมือขวาจับดีๆ
พี่ดิว step ที่3
เริ่มรู้สึกว่า เขากำลังพูดอะไรบางอย่างกับเรา มองทางซ้าย มองดูไฟ ค่อยๆลุกขึ้นมา ปึ๊บป๊อปเข้าไป ค่อยๆเงยหน้าขึ้นฟ้า
ปีครับ
ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มออกมา
โอ้
พี่มาลองแค่ยิ้มอย่างเดียวพี่ ให้ยิ้มอย่างเดียวพี่
พูดเยอะเลย กันกัน เกือบดีเฮียเล่นดีนะพี่ผมขอพี่ไม่ต้องไม่ลองหูผมขอแค่ตอนนี้
โอเคโอเคโทษโทษ
ปึ๊บเข้ามาปึ๊บพี่แค่เงยหน้าปึ๊บแล้วแบบค่อยๆยิ้มออกมาค่อยๆยิ้มเบิกบานออกมาไม่ต้องแบบโอ้ขนาดนั้น
โอเค
ผมพูดแทนคนใต้ได้ไหม
เดี๋ยวนะ
แต่ลมมันเย็นดีนะ ไม่กล้า ขึ้นยืน แบทแมนแบทแมน อย่าไปก่อนเลย โยกเยอะอะไร
ใช่เพราะว่าช่วงมัน
เพราะเดี๋ยวมีแคบจอด
ใช่ฮุกสองกับโซโล่พี่แล้วก็ลากจบเพลงแค่นี้ ในเรื่องอ่ะคือไฟแม่งกระพริบเต็ม แต่พี่ก็จะไปตอนสุดกันใช่ครับผม
nu metal เลย
ใช่จัดไปครับพี่ แล้วพอเข้าฮุก2เนี่ยไฟจะเริ่มมาเป็น step ที่2ก็คือไฟจะกระพริบถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะครับแล้วพอเข้าโซโล่รอบ2เนี่ยไฟจะมาเต็มตั้งแต่ท่อนนี้จนถึงจบเพลงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะปิดไฟกันแล้วนะครับ โอเคพี่ป๊อปค่อยๆช้าๆได้ สัญญาณมันหลุดเรียกบอกแล้ว โอเคนิ่งๆไว้ทุกคนเล่นช้าๆก่อนนะครับ ไปแล้วเตะไปหนึ่งมา
ไป ครับ ติด
เบสครับ
ได้ยินเสียง เธอไม่ต้องเกรง จากใจ ของเธอ
ไป ไป ไป
ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอต้องมี ศรัทธา เธอ ลอยแรงอ่อนล้าให้เพลงนี้ช่วยเยียวยา จิตใจ ฝันใดๆไม่ไกลเกินใจ
นี่สวยเลยไปตรงนี้ดีนี่อยู่แถวๆนี้ดีเลย พี่ปอม step 3ไฟเต็มพี่ปอม วันนี้หวังผลไฟเต็มไฟเต็มเล่นเต็มเลย ไฟ step ที่1พี่ปอม มองขึ้นไป พี่ปอมปิดไฟคิวปิดไฟ ไป ครับ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะหลับไปหลายตื่นเลยค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
Ready ค่ะ too much ค่ะตอนแรกก็ ง่ายดีค่ะแป๊บเดียวก็ช่วยฝากทำด้วยนะคะ สวยมาก
ก็ยิ้มนะก็แบบ ตอนที่เราเดินออกห้องมาคือเรามีรอยยิ้มนิดนึงแล้วใช่ไหมเราพร้อมที่จะแบบมานี่แล้วทีเนี้ยเราอยากให้แบบเราแค่คิวเงยหน้ามอง feeling ก็คือแบบแค่แบบ มองขึ้นไปแล้วก็ยิ้มให้กับวันใหม่ของเราแค่นี้เลย ปึ๊บโอเคตรงนี้คือ mark แรกนะครับพร้อมกล้อง และ มองตรงข้างหน้า ค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบน และยิ้มออกมา ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วก็ยิ้ม นี่ดีโอเคคัดก่อนทีนึง เดี๋ยวผมขอส่ง playback ทีนี้พอยิ้มมองขึ้นไปสักแป๊บนึงก็คือยิ้มเยอะขึ้นได้เลยไล่ดีกีไปพร้อมครับ ค่อยๆ ทีนี้ พี่โบตรงนี้มานะพี่ป๊อปก้มหน้าลงประมาณนี้นะและค่อยๆช้าๆขึ้นไป ยิ้มแถวๆนี้ ขึ้นไป ยิ้มเยอะขึ้น โอเคครับ
เลิกกองแล้ว เจอกันนะคะในมิวสิกวิดีโอค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ